สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่องของเฮงครับเฮงบอลเต็ง Channel ครับ Channel ที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลให้ง่ายๆสั้นๆกระชับครับผม วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลลงเตะอยู่ครับ แต่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับ เป็นตกค้างจากวันอาทิตย์วันเสาร์ครับ เป็น Monday Night ครับวันนี้ครับ วันนี้เฮงคัด 3 คู่เน้นๆจาก 3 ลีกดังมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับ วันนี้ไม่มีตัว VIP นะครับสำหรับอยากรับทีเด็ด ตัวเน้นตัวอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์ไปที่ @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ คู่แรกครับเฮงเลือกคู่ระหว่างลาซิโอครับพบกับ เอซี เวนิชในศึกซีเรียอาอิตาลีครับคิกออฟเวลาตี 2:45 นาทีครับ คู่ถัดมาครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คิกออฟเวลาตี 3ตรงครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ คู่ระหว่างมายอร์ก้าครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับคิกออฟเวลาตี 3ตรงในศึกลาลีกาสเปนครับ ส่วนรายละเอียดแต่ละคู่จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลย วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมครับ คู่ระหว่างลาซิโอครับเปิดโรมสตาดิโอโอลิมปิโกครับต้อนรับการมาเยือนของ เอซี เวนิช คิกออฟเวลาตี 2:45 นาทีในศึกซีเรียอาอิตาลีครับ แฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นลาซิโอครับต่ออยู่ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับลาซิโอตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 7 ของตารางครับเกมเหย้าของพวกเขา 13 นัดครับชนะ 7 เสมอ 4 แพ้แค่ 2 ครับได้ถึง 32 ประตู เสียแค่ 18 ประตูเท่านั้นครับอัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 53.8% ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอซี เวนิชครับตอนนี้ฟอร์มกระท่อนกระแท่นซะเหลือเกินตอนนี้อยู่อันดับ 18 ของตารางครับคาดว่าจะลงไปเล่น ซีเรียบีแน่นอนครับ เกมเยือนของพวกเขาครับ 13 นัดครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 7 ครับได้ 10 ประตูเท่านั้นเสียถึง 23 ประตูครับอัตราชนะ นอกบ้านอยู่ที่ 23.1% ครับ สำหรับคู่นี้ครับเคยพบกันมาแค่ 1 ครั้งครับในศึกซีเรียอาอิตาลี ก็แมตช์นั้นครับลาซิโอก็บุกมาเอาชนะ เอซี เวนิชได้ครับ3-1 ครับนัดนั้นก็กินราคาไปด้วยนะครับ สำหรับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นลาซิโอนะครับผลงานฟอร์มหลังๆของพวกเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับชนะแค่1นัดเสมอ2แล้วก็แพ้2ครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ต่อปอร์โต้ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับและก็แพ้ต่อนาโปลีครับ ในเซเรียอาอิตาลีครับโดนนาโปลีเฉือนเอาชนะในรังของลาซิโอครับ2-1ครับ ส่วนเอซีเวนิชผู้มาเยือนครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ1เสมอ1แพ้3ครับนัดที่ชนะก็คือชนะโตริโน่ครับบุกไปเยือนโตริโน่ก็เฉือนเอาชนะโตริโน่มาได้ครับ2-1ครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นลาซิโอครับได้8ประตูเสีย7ประตูผลต่างประตูอยู่ที่1ลูกครับส่วนเอซีเวนิชครับได้5ประตูเสียถึง11ประตูเลยทีเดียวผลต่างประตูอยู่ที่ -6 ครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียแฮนดิแคปเปิดมาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ ลาซิโอใน5นัดหลังสุดของพวกเขากินราคา2นัดครับ แล้วก็เสีย3นัดครับ ส่วน เอซีเวนิชก็เช่นเดียวกันครับกินราคา2นัดและก็เสีย3นัดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2.5 ควบ3ครับ ทางฝั่งลาซิโอสูง3นัด จาก5นัดหลังสุดครับแล้วก็ต่ำ2นัดส่วน เอซีเวนิชครับราคานี้พวกเขา สูง1ครั้งเท่านั้นครับแล้วก็ต่ำไปถึง4ครั้งเลยทีเดียว ในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ ทางฝั่งลาซิโอครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับเปิดเกมรุกเต็มที่แน่นอนครับ3ประสานแนวรุกก็จะมีมัตเตียสคานี่ครับ ซิโร่เอมโมบายครับและก็ฟิลิเป้โกเมสครับส่วนทางฝั่ง AC เวนิสครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับกองหน้าควงคู่ล่าตาข่ายก็ยังคงเป็นโทมัสเฮนรี่ครับ กับเดวิดโอเคเรเคครับ สำหรับในส่วนของคู่นี้ครับเฮงมองว่าลาซิโอครับตอนนี้พวกเขา ถ้าต้องการไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับหรือว่ายูโรปาลีกครับก็ ต้องเอาชนะให้ได้ครับเพื่อจะได้มีแต้มกระเตื้องขึ้นมาหน่อยสำหรับราคาวันนี้ครับราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่ง1เม็ดมีแน่ครับลุ้นเม็ดที่2ครับว่าจะมาเมื่อไหร่ครับ ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงขอวิเคราะห์ไปที่ลาซิโอครับและก็แถมสกอร์ต่ำไปด้วยครับน่าจะยิงกันไม่เยอะครับน่าจะยิงกันไม่เกิน3ประตูครับลาซิโอน่าจะเอาชนะ ไป วิเคราะห์บอลคู่ที่2ของเฮงวันนี้ครับวันจันทร์ที่14มีนาคมครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแมนซิตี้ต่ออยู่ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับคริสตัลพาเลซตอนนี้พวกเขา อยู่อันดับ 11 ของตารางครับมีอยู่ 33 แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขา 14 นัดครับชนะ 4 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ 4 ครับได้ 22 ประตูเสีย 17 ประตู อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 28.6% ครับ ส่วนจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้มีอยู่ 69 แต้มครับเกมเยือนของพวกเขา 14 นัดครับชนะไปถึง 11 นัดเลยครับเสมอ 2 นัด และก็แพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นครับ ถลุงประตูไปถึง 28 ประตูครับแล้วก็เสียแค่ 8 ประตูเท่านั้นอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 78.6% เลยครับถือว่าเยอะทีเดียวครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับเอาชนะแมนซีได้ 1 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้ง และก็ที่เหลือก็แพ้แมนซีหมดเลยครับก็คลุมเครืออยู่ครับคู่นี้ว่าเฮงจะไปในทิศทางไหนครับ ก็มาดูในส่วนของผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นกันก่อนเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซก็ถือว่าทำดีเลยครับแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้น ชนะ 3 ครับเสมอ 1 ครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ต่อเชลซีครับโดนเชลซีบุกมาเฉือนเอาชนะ1-0ครับแล้วก็ เสมอเบอร์ลี่ครับ1-1ครับที่เหลือก็ชนะเก็บชัยมาได้หมดครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มก็เท่ากันครับ เท่ากับ คริสตัลพาเลซเลยครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดที่แพ้ก็ แพ้ต่อสเปอร์ครับโดนสเปอร์มาถล่มถึงบ้านเลยครับเฉือนเอาชนะถึงในรังเลยครับ3-2ครับนั้นยิงกันเยอะจริงๆครับ นัดล่าสุดครับใน UCL ครับก็เพิ่งเปิดรังเสมอ Sporting Lisbon มาครับ0-0ครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดครับทางฝั่งคริสตัลพาเลซเจ้าถิ่นได้ 9 ประตูเสีย 4 ประตูผลต่างประตูอยู่ที่ 5 ลูกครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เช่นเดียวกันครับได้ 9 เสีย 4 ผลต่างประตูอยู่ที่ 5 ครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้ ทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับพวกเขากินราคาแค่ 1 นัดเท่านั้นแล้วก็เสียถึง 4 นัด ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าหน่อยครับกินราคา 2 นัดครับแล้วก็เสีย 3 นัดครับ ทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับราคาสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ 3 ครับ พวกเขา ในราคานี้พวกเขาสูง 3 นัดครับแล้วก็เจ้า 1 แล้วก็ต่ำ1ครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับสูง 2 ครับ เจ้า 1 แล้วก็ต่ำ2ครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ ทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ 3 ประสานแนวรุกก็มีเฟฟิสซาฮาครับ ชองฟิลิปมาเตต้าครับแล้วก็ มิเชลโอซี่ครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันครับ คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับ 3 ประสานแนวรุกวันนี้ครับจะเป็นแจ็คเกอริสครับฟิลฟอร์เดนและก็ริยาดมาเรสครับสำหรับคู่นี้ครับเฮงมองว่าครับคริสตัลพาเลซราคาลูกครึ่งแบบนี้พวกเขาไม่น่าแพ้เกิน 2 ประตูครับน่าจะแพ้แค่ 1 ประตู เกมนี้น่าจะยิงกันเยอะและก็แมนซิน่าจะเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ คู่ที่ 2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้เฮงวิเคราะห์ไปที่ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงวันนี้ครับประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมครับ คู่ระหว่างมายอร์ก้าครับพบกับเรอัลมาดริดในศึกลาลีกาสเปนครับ คู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ตรงครับแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเรอัลมาดริดครับต่ออยู่ 1 ลูกครับมาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้มายอร์ก้าเจ้าถิ่นพวกเขาอยู่อันดับ 16 ของตารางครับเกมเหย้าของพวกเขา 14 นัดครับชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 4 ครับได้ 13 ประตูเสีย 14 ประตูครับอัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 28.6% ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดครับจ่าฝูงของลาลีกาสเปนครับเกมเยือนของพวกเขา 13 นัดครับชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับได้ถึง 24 ประตูเลยทีเดียวครับ เสียแค่ 12 ประตูเท่านั้นครับตอนนี้มีอยู่ 63 แต้มอัตราชนะในนอกบ้านครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 69.2% ครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับคู่นี้พบกันมา 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางฝั่งมายอร์ก้าครับเอาชนะมาดริดได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวคู่นี้ยิงกันเยอะตลอดครับ ยิงกันสูงตลอดครับใน 5 นัดหลังสุด ก็มาดูในส่วนของผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นกันก่อนเลยนะครับมายอร์ก้า 5 นัดหลังสุดของพวกเขา ดูย่ำแย่เลยครับชนะได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับก็ นัดนั้นก็เอาชนะแอตเลติกบิลเบาในรังของตัวเองมาครับ เกือบโดนแอตเลติกบิลเบาตีเสมอแล้วครับก็เฉือนเอาชนะแอตเลติกบิลเบามาได้ในช่วงท้ายเกมครับ3-2ครับ ไม่เสมอใครเลยครับใน 5 นัดหลังสุดแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยทีเดียวครับ ในส่วนของผู้มาเยือนอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 4 ครับ ไม่เสมอใครเลยแล้วก็แพ้ 1 นัดครับนัดที่แพ้ก็คือแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงครับ 1-0 ครับในศึก UCL ครับแล้วก็ กลับมาเก็บชัยในซานติโกเบอร์นาบิวครับด้วยสกอร์3-1ครับครึ่งแรกโดนเอ็มบัปเป้ยิงก่อนด้วย ครึ่งหลังมาครับคาริมเบนเซม่าครับกองหน้าตัวเป้าของราชันชุดขาวก็ยิง3ประตูรวดเลยครับก็ทำให้เรอัลมาดริดเข้ารอบ UCL ไปได้ครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ มายอร์ก้าครับได้7ประตูเสีย11ประตูผลต่างประตูอยู่ที่-4ครับ ส่วนเรอัลมาดริดครับได้11ประตูเสีย3ประตูผลต่างประตูอยู่ที่8ลูกครับมาดูในส่วนราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับ มายอร์ก้าครับราคาเปิดมา1ลูกแบบนี้มายอร์ก้ากินราคาไป1นัด เจ้า3นัดแล้วก็เสีย1นัดครับส่วนเรอัลมาดริดครับ ราคา1ลูกแบบนี้พวกเขากินราคาไปแค่1นัดเท่านั้นครับในศึก UCL ด้วยครับไม่ใช่ลาลีกาสเปนด้วยครับในส่วนของลาลีกาสเปนราคา1ลูกครับพวกเขาเสียหมดเลยครับ มายอร์ก้าครับวันนี้ครับ ในส่วนของราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 มายอร์ก้าจากราคานี้สถิติที่ผ่านมา5นัดหลังสุด มายอร์ก้าสูงอยู่1ครั้งครับแล้วก็ต่ำไปถึง4ครั้ง ส่วนเรอัลมาดริดก็เช่นเดียวกันครับสูง1ครั้งต่ำ4ครั้งในราคา 2.5 ครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งและคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับ ทางฝั่งเรอัลมาดริดครับมา full team แน่นอนครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งแต่อย่างใด ส่วนทางฝั่งมายอร์ก้าครับจะไม่มีกองกลางครับอย่างเอนิโกการาเลต้าครับ สำหรับวันนี้ครับมายอร์ก้าคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับกองหน้าตัวเป้าก็ยังคงเป็นเวดัชมูริกี้ครับ3ประสานด้านกลางครับแนวกลางครับก็เป็น ทาเคฟูซ่าครับคูบะครับแล้วก็ อิดริชูบาบาครับแล้วก็แดเนียลฮาโช โรดิเกวาสเก้ครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับเปิดเกมรุกใส่มายอร์ก้าแน่นอนครับเพื่อต้องการแต้ม รั้งจ่าฝูงไว้ครับ3ประสานแนวรุกครับก็จะมีทางฝั่งซ้ายครับเป็นเวนิซิอุสจูเนียร์ครับ ทางฝั่งขวาเป็นมาโกอาเซนโซครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าที่ฟอร์มร้อนแรงอยู่ตอนนี้ครับอย่างคาเรมเบนเซม่าครับ สำหรับคู่นี้ครับเพลงมองว่าครับ ทางฝั่งเรอัลมาดริดครับน่าจะเอาชนะมายอร์ก้าได้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะชนะราคาได้หรือเปล่าครับอาจจะเจ้าครับ อาจจะเจ้าเพราะราคามา1ลูกแบบนี้น่าจะเจ้าแต่คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับสำหรับเรอัลมาดริดกับมายอร์ก้า คู่นี้ครับเพลงวิเคราะห์ไปที่จ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดครับคาดว่าน่าจะเอาชนะมายอร์ก้าไปได้อย่างสบายๆครับ สรุปทรรศนะประจำวันของเฮงครับ ประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ครับ คู่แรกครับในศึกซีเรียอาอิตาลีครับคิกออฟเวลาตี 2:45 นาทีคู่ระหว่างลาซิโอพบกับ เอซีเวนิชครับ เฮงวิเคราะห์ไปที่ลาซิโอครับคาดว่าพวกเขาน่าจะต้องเก็บชัยเพื่อหวังไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่า UCL แน่นอนครับคู่แรก ในศึกซีเรียอาอิตาลีเฮงวิเคราะห์ไปที่ลาซิโอครับ คู่ถัดมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คิกออฟเวลาตี 3ตรง เฮงมองว่าคริสตัลพาเลซครับพวกเขาไม่น่าจะแพ้เกิน2ประตูครับ ดังนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเอาชนะไปได้ครับน่าจะเอาชนะไปได้แค่ ส่วนต่างผลต่างน่าจะแค่1ประตูเท่านั้นครับน่าจะไม่กินราคาครับ คู่ที่2เฮงวิเคราะห์ไปที่คริสตัลพาเลซครับ คู่สุดท้ายครับในศึกลาลีกาสเปนครับคิกออฟเวลาตี 3ตรงครับคู่ระหว่างมายอร์ก้าพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด คู่นี้ครับเฮงขอเลือกไปที่จ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริดครับเฮง คิดว่าพวกเขาน่าจะเก็บชัยไปได้แต่น่าจะ กินราคาหรือว่าไม่กินราคาอาจจะเจ้าครับอาจจะเจ้าหรือว่าอาจจะเจียครับ ก็คู่สุดท้ายเฮงมองไปที่เรอัลมาดริดครับ ในส่วนของวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้